ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้ก็อยู่ฮอดวัดไอ้บ้านหนองเดิ่นแล้วครับ จะมาร่วมกับน้องเกดน้องโดนัทถวายเต้นครับซื้อเมื่อวานซื้อเต้นกับเก้าอี้กับโต๊ะมาถวายวัดหนองเดิ่นตอนนี้ก็กำลังรอพระเพิ่นได้ขึ้นไปฉันอาหารก่อนครับ
ผู้แม่
มื้อนี้มา
เบิด
ทำบุญตักบาตรอยู่วัดหนองเดิ่น
ว่า บ้านหนองเดินเมืองอาสาพรไหนไหนทำบุญตักบาตรนี่นี่ก็ผู้สาวแหละ
เหมาะ
เอ้ยสดสดเลยติ้งติ้งเลยนี่นะ
แม่นจะบ่
แม่แหละหลานสาว
สาวใดชื่อว่าจั่งใดครับ
สาวน้ำผึ้ง
จักซื้อห้างเลยนะนี่นะเอิญเยอะนี่แต่น้ำเพิง
อืม ไสบ้านเพิ่นอยู่ไส
เด้ไก่อันนี้ดิ
เคยเด็กก็เพิ่นน้องโดนัทอันนี้
บ่เอ้าโดนัทเฮาก็มื้อนี้ก็ชวนมาอยู่โดนัทนี่จะมาถวายเต็นท์นี่น้องเกดน้องโดนัทมาถวายเต็นท์มื้อนี้ซื้อมื้อวานซื้อเต็นท์ซื้อไอ้
เออไก่อะไรอ่ะ ไก่ เออ
ซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มาถวายวัด
เออแม่แหละของอันลูกเนาะ
อ๋อนี่บ่สาวน้ำผึ้งบ่นี่สาวน้ำผึ้งเด้อครับสบายดี
ไก่เฮือนโดนัทท่านเด
เรียนจ้บแล้วบ่
โดย
จบม.ใด
สบายดีเพิ่น
อ๋อ
สบายดีแล้วใช่แล้วอ้าวแม่เอาไปกินแล้ว
อุปกาปฏิตังอิติตังปฏิตังจุมหังคิปะเมวะสเมนสัพเพปุเรนโตสังคัมปาจันโทปนาลโสยัตถามานิโชติระโสยัตถา
สัพพิติโยวิวัช
ทานตุสัพพโลโควินาศ
มัน
ตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวา
พูดมันบ่
นาสิเล
สเนจังโวทาปจายโนจาตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังญาติน้ำนเมออกอาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสกาจเมเตตานังรัตินังรัสสะอนาหิโรนังวะโสโกวายาวัจจปาริเทวนานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยันตโยอายัญญโกรัตินาทินาสังฆเมสุปาริทิตาอิคาลตังหิตายะปฏิโสยติธรรมโมจายังนิทันติโตเปตนาพุทธาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปาทินังโยเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปะคันติ
พาได้ลงมาตักบาตรน้ำเขาบุญคำเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
สา
ผมเหมือนกับลูกมาแต่พุ่นแล้ว พี่น้องกันนั่นแหละ ขอให้อยู่ดีมีแห้งดูเด้อ
สาธุครับ
ให้เห็นกันอยู่นี่แหละ เป็นพี่เป็นน้องเรายังคาดเห็นกันเนาะ ว่าว่าดิเด้อ
หลังจากรับพรแล้วครับ พระเพิ่นก็ฉันแล้ว เพิ่นก็ สังกะรีได้บัดครับ
แม่นแหละสังกลีเสสาญาจะมาแล้วเป็นสังกลี
มีผ้าเข่า ให้ ลาลาพระสงฆ์แล้วก็ พอออกไม่ออกก็กินแล้วบาดเดี๋ยวก็
แม่นแหละ
พี่ครับ มีหยังแน่นี่ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้หมกปลาต้มปลา
ต้มปลาโอ้หลายอย่าง
อืมอืมหน่อไม้ลายต้ม
หน่อไม้นี่เมนูหลักเลยเนาะมีทั้งลวกมีทั้งไอ้
เนื้อ แม่ แม่
ต้มเนาะ
อืม
แม่นแม่โน
นี่ครับ
แม่นแหละ
มากินข้าวไอ้ก้นบาตรเด้อมื้อนี้ครับ
ให้อยู่ดี
เป็น
โอ้ยทีนี้แหละอยู่ดีแห้ง
เป็นลูกศิษย์วัดเด้อมื้อนี้
อันนี้นะมาเช้านี้หรือมาคืนนี้
มาว่า
เออมาว่าจาน
ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นก็เก็บคือได้ติบข้าวหลายแท้นี่
หลายคนฟ้าลูก
อ๋อบ้านก็หิ้วไปคืนเขาเจ้าบ่
แมน
ว้ายบ่เมื่อยบ่หนักบ่
เหมยก็เด้อเฮาทำบุญนี่ได้บุญได้
โอ้
ทำบุญนี่ได้บุญ
ผู้ใดไอ้บ่มาก็ฝากติบข้าวฝากไอ้
แมน
แนวกินมาลงวัด
แมน บัดตอนเพลงตอนเพศอี
อ๋อนี่จงไว้ฮอดตอนเพลบ่นี่
อันนี้นะเมื่อนี่ส่งข่าวตัวไม่ลูก
โอ้ เปลี่ยนใหม่อีก
แม่นแหละ
โอ้คุ้ม
เฮาเฮ็ดน้ำวัดนี่นะเฮามีบุญนะนบ่นี้ได้
อืม
อัน อยู่ดีมีแห้งละบุญ
บ่แต่คุ้มแต่ละคุ้มแต่ละคุ้มเปลี่ยนเวรกัน
โดย แมน
ดูแลทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลยทั้งเพลเลย
โดย
โอ้นี่ครับเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ฝากติบข้าวมาบักหลายเลย
แมน แม่นแหละ
ผู้ใดมาวัดก็หิวมาบัดเนาะ
แมน บัดตอนเทงก็เปลี่ยนไม้กล้องไม้
ตอน ตอนเที่ยงเจ้าก็มาอีกบ่บัด
มาได้อันกินแม่ก็มา
อ้าสาธุบุญนำเด้อ ครับ
ได้อันกินก็มานี่ได้อันกินบ่แม่นทื่อแม่แต่แม่อยากลงวัดน่ะได้อัน้กินแล้วลง
โอ บ่ทันได้แม่นคุ้มเจ้า
แม่นบ่ทันฮอดอยู่นี้อยู่นางลำเพิงค่ะแม่
นะ อืม อืม หันอยากลงวัดว่างๆก็เลยลง
อยากลงแล้วได้ลงนะใจว่างแล้วมันลงมื้อนี้ลูกไผเฮ็ดขนมอยู่เฮือน
โอ้
เท้าโตโบเฮ็ดขนมอยู่เฮือนกับแม่ละลง
อืมมื้อนี้เป็นมื้อห่อห่อขนมข้าวต้มของไอ้ผู้ไทยนะครับบุญบุญมื้ออื่นบุญตักบาตรเนาะ
แม่แหละ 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 แม่นตักบาตร
บุญสลากภัต
เดือนเข้าเดือนสิบเนาะเข้าสลาก
บุญเดือนสิบเข้าสลากภัต
ไปโลดเฮือนเท้าตะโบนี่ได้กินเลยอะข้าวต้มพัดข้าวต้มไม่ซะ
ทำ ประเพณีเพิ่นบุญสลากภัตนี่ทำบุญให้ผีให้ตายแฮดเพิ่นว่า
แม่น
ยักขินีเด้อเนาะโบราณที่เพิ่นเว้าเนาะ
แม่น
ยักขินีทำบุญให้ยักขินีดูแลฟ้าดูแลฝน
แม่น
ให้ดี ปีใดฝนดีนางยักขินีก็บอกให้ดำนาอิหยังก็เพิ่นเอิ้นได้ดำนา เทิงๆอะเนาะ ปีใดฝนบ่ดีก็ให้ดำนาลุ่ม
จำหน้าลุหน้าไอ้สั่งหญ้าหน้าเขางั่นนะเด้เพิ่นว่าเด้
เออ อืม อุทิศบุญให้ยักขินี นี่ครับ ให้ญาติพี่น้อง บรรพบุรุษเนาะ
แม่แหละ
อ่าบุญบุญเดือนเก้าบุญข้าวประดับดินบุญเดือนสิบบุญสลากข้าวสาก
เขาซาก เขาซาก
ครับผม
มาจากที่
นี่ครับ
มันโผล่อยู่กว่า ลงใหม่น่ะ
โอ้ดำไอ้ ล่างแล้วไว้เถอะข้าวเดียวว่าจะมาทายบ่ทันซ้ำตัวนี้ เสาเพิงครับ
โอ้ยมันหลาย
ว่าจะฟ้าวมาทายเสาเพิงข้าวเดี๋ยวมันดำคือคือล่างถ้วยเก่งเลยพุ่น
คือนกนั่นจะได้หนีอยู่ ไปขอได้ขันห้าน่ะ
นี่ครับ
เจ้านั่นเลย ขอมาเขาจะแต่ง
มันอันนั้นไป
เราอยู่นกนั่นเลย
มันน่ะไปทางนั้นเนาะ
นี่เอาแล้ว
ครับ
นี่
ผู้ใดมาวัดก็ได้ถือ
อ่ะ ย่อมือเธอพ้นเสดูเออในมือแล้วก็นี่ทำสบายดีเสีย
หิ้ว อาสาธุบุญนำเด้อน้องน้ำเพิงเด้อ
เพิ่นยังไปส่งไปหาจูดาน
สาธุ
แล้วฝากเงินมากันโย่แน่ได้เงินนะเด้ล่ะบุญคำบุญชูนะล่ะญาติ
อืม ผู้น่ะครับหอบ
ขาดเป็นผีเป็นน้องนะ อันนี้ก็โบ้เอ้ยว่าแม่จะลงได้ว่าแม่โต้งแม่มาแล้วว่าแม่จะลง
จำได้อยู่บ่ล่ะว่าติ๊บของไผของไผนี่
เมื่อคืนไปนี่ก็ห้อยไว้อยู่บ่อนนั้นเขาก็มาเลิกเอา
โอ
เขามาเอาเขามาเอาเอง
้ เออสำบ่นึกว่าไปยายแต่ละบ้านแต่ละบ้านขึ้น มันก็เมื่อยเด้เนาะถ้าไปยายเนาะ
เขา
เออ
ลงวัดกับมันนี่หมอจะรู้บุญ
ไปแล้วครับ
บุญ
จบพิธีถวายอาหารเช้าเหลือเพลอีกได้บัด
อืมยังทิ้ง ไปซ่อมเบิ้งหาเท้าตะโบกับแม่เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มขนมกับเพิ่นเฮ็ดให้กินเฮ็ด
ตอนนี้กำลังทำพิธี ถวาย เต็นท์
ตัง
กับตังกับโต๊ะครับ
ครบชุดนั่นแหละเครื่องออกมา
ครบชุดมูลค่า หนึ่งหมื่น หกพันเอ้ยนั่นก็ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทครับแก่วัด หนองเดิน นี่ครับโดยน้องเกด น้องโดนัทครับผม สาวผู้ไทยเป็นน้องเดินครับผม น้องเกด
อะไรแบบกลางโต๊ะกลางเตียงเลยเนาะ
เว้าหยังอยู่บ่
แหละแหละไอ้ที่นกนี่
อ่า โอเค รับ
นกไม่รู้
เอารับพรร่วมกันเด้อครับผม
ยะถาวริวังหาปุราปาริปุเรนติสังคลังเอวเมวะสุตินังเปตนังอุปกาปฏิตังอิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะเสเมนสัพเพปุเรนตุสังคัมปา จันโทปนาลโสยถามานิโสติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโล โควินาสตุมาเตภวันตวนตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาสนาสีเลสนิจัง วุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวัสันติอายุวันโนสุขัง
อืมนะมันญาติมิ อันตั้งเวียดมัน
ภาลังเอา จะเมเปทานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสสลังนาหิลุนา
อ้าวลูก
เออญาติโลญาติโล
วัโสกวา
ลูกแล้วลูกมาแต่ไทยคนแหละเพิ่นเฮอ
ยาวัญญาปาริเทวนานาตังเปตานามัทธายาเอวังติสันติยัตตโยอายัญจะโคทักขินาเดนาสังฆมิ
ถวาย เต็น เนี่ยกับตั้งกับโตแล้วเพิ่นเฮออยู่หม
สุปริทิตาหิคาลตังหิตายาสถานาโสอุปกัมบาติโสยติธัมโมจายังนิรันเยโตเปตนา
เดี๋ยวอยู่หม บุญนำลูกและบุญคำบุญสู้นำกันเด้อลูกเด้อ ลูกเจ้าได้มีภละกุศล
บูชาจักตาอุลาลาภาลัญจาภิกุณามะนุมปาทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนาปคันติ
ปีหน้าก็ตามปีใดก็จะให้ได้คบกันอยู่นี่ได้ลูกเด้อ
สา
สาธุ
ธุ
เว้านะแม่เจ้าก็ถวายแม่เว้า
เออ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ รับนี่อนุโมทนาบุญกับน้องเกดน้องโดนัทเด้อครับผมถวายเต็นท์ให้วัด
อืมบอกดูแล
หนองเดินเมืองอัศพรแขวงสวรรณเขตครับผมมูลมูลค่าหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทครับผมเป็นชุดแรกทั้งเต็นท์ทั้งโต๊ะตังทั้งโต๊ะ
เอาลงไปคนนี้
เออเออเออลงพูดแล้วใส่หมูพูดแล้ว
บ้านนี้ ครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นี่ครับผม หลวงพ่อเพิ่นก็ให้พรเรียบร้อยแล้วครับผมสาธุบุญน้ำครับ เป็น ครับ
เออ
น้องเกดน้องโดนัทเด้อครับใส่น้องโดนัท นี่ครับ มีแต่ผู้งามๆครับ นี่ครับ
อย่าล้มก่อนเอง
เต็นท์ขนาดใหญ่มาตรฐานอย่างดีเลยครับ น้องเกดน้องโดนัทถวายวัดไอ้หนองเดินเด้อครับนี่ เอาไปใส่ประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์
โอ้ยมันมันมันพอดามได้
ราคามูลค่าทั้งเต็นท์ทั้งตังทั้งโต๊ะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อน้องเกดน้องโดนัทเด้อ สาธุครับผม อุ่น ถวายเต็นท์ปั๊บเพิ่นก็กางใส่งานทันทีเลยครับ
แม่นแม่น
นี่ได้ประโยชน์จริงๆเลย
ขอบใจเด้อ
นี่ครับ
ประกอบศูนย์
นายบ้านเพิ่นมาเองเลย พุ่นนะ กลางได้ประโยชน์โอ้เต็นท์บ่แม่นตัวน้อยๆตัวนี้ ตัวบักใหญ่สูงได้เนาะ มาตรฐานครับ นี่แหละครับ ใส่งาน
ดีใจแล้ว
เออ ได้ประโยชน์ทันทีเลย
สุดละตั้งหกสิบ
พูดนะครับเต้นบักใหญ่เลยครับ ถวายปั๊บเพิ่นก็กางใส่ปั๊บทันทีเลย โอ้ได้ของใหม่งามครับเนาะ โก้คักอีหลี ใส่ได้โดนถ้าบ่ ถ้าบ่ปิวบ่หยังบ่นี่บ่ล่มบ่หยังนี่ครับ เศร้าปีนี่ใส่ได้สิบเศร้าปีนี่แหละ
อ้าวพวกแล้วอับลงบ่ถึงมัน
ใหญ่เลย
นี่เด้ เออมันไม่ครับเลย ดึงเอาเลย
คุณหลวงพ่อเพิ่นก็อยากมาเบิ่งนำ
เขาได้ดึงให้ลุมไปเลย
ดึงมาดึงมา
มืออื่นนี่ก็เป็นมือทำบุญตักบาตรครับ บุญข้าวสากเขา เพิ่นก็จะ พอออกไม่ออกจะลงวัดหลาย
ย่อจมแล้วแค่จมแล้ว ย่อไปบ่ แค่จม
โอ้บ่แม่นแบบธรรมดาตัวนี้ สูงใหญ่คักตัวนี้ สมกับ สมสมกับราคาหมื่นหาอยู่ดอก คุณนะ โต๊ะโต๊ะรอบก่อนบ่ได้สูงปานนี้เด้เนาะกลางมืองานน่ะ พี่ครับ บักสูงคัก
ยูไหลไหลมาเลยยูไหลมา
โอ้ อ่า
เลยไหลไหลมามุมของกลุ่ม
อนุอนุมาสา อนุโมทนาสาสาธุกับน้องเกดน้องโดนัทเด้อครับ มาถวายเต็นท์ ให้วัด ใหญ่คัก